หิวเว้ย ไม่มีอะไรกินเลย ก็ตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้าเร็กซ่านะครับ ทีเร็กเพศเมียของเรานะ ตอนนี้ก็จะตายแล้ว เปิดคลิปมาจะตายแล้วหิวอาหาร ไม่มีอาหารเกินเลย ตอนนี้ก็อยู่บริเวณบ่อน้ำที่เดิมนะครับ แต่อยู่บนภูเขานะ ผมก็ฟาร์มมาได้ ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตัวนี้ใช้เวลา 3.7 ชั่วโมงนะครับ ก็จะกลายเป็น adult นะ ไม่รู้จะเป็นได้หรือเปล่าเนี่ย อาหารก็ไม่มีให้กิน AI ไม่เกิดได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ไม่รู้ไปเกิดไหน คนเต็มเซิร์ฟสงสัยเป็นไปเกิดกระจายกันนะ เฮ้ย มีเสียงสวรรค์ นี่เลยเสียงสวรรค์ละ รีบกลับไปเลย เอวาซะด้วย รีบกลับไปก่อนที่คนอื่นจะได้ยิน กลับไปปิดปากมัน โอ้โห บทจะมีอาหารก็ มาให้ถึงที่เลย มาเสิร์ฟถึงที่ โคตรดี แต่มันนานๆมันเกิดทีอะ เจ้าเอวา งับ อ้าวไม่โดน บ้าจริง ตามไป รีบไปปิดปากมัน ก่อนที่มันจะร้องอีก ก่อนที่คนอื่นจะมา แย่งเรากิน โอเค เรียบร้อยอะ กินเลย โอ้โห นานๆจะมีอาหารที่แบบตัวใหญ่กินทีนะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ แต่ <laughs> ก็ดี ดีกว่าไม่มี อาหารหมดไวมากนะครับ แต่ได้ครึ่งท้องแล้ว โอ๊ย ซากน้องไม่กิน น้องบอกว่าขี้เกียจ แทะกระดูก เฮ้ย มีอยู่ท่าข้างหน้าวะ เป็นมิตรหรือเปล่าวะเนี่ย หรือเป็นมิจฉาชีพ มันวิ่งตรงขึ้นมานะครับ อย่าบอกนะว่าจะมาล่าเราเนี่ย ถ้าจะล่าก็ต้องเตรียมรับมือนะ แต่ว่าเราจะใช้วิธีที่ประนีประนอมก่อนนะครับ ผมมีซากแล้วก็ผมจะยกให้มันก่อน หวังว่าจะกินแล้วต่างคนต่างอยู่ มา2ตัว มันตรงมาทางนี้เลยอะ ท่าทางไม่น่าไว้ใจ มีซากข้างหน้าเนี่ย เอาเลย เอาเลย ถ้าจะกินน่ะ ฉันยกให้ มันอาจจะเห็นเราตัวเล็กแล้วก็มันอาจจะอยากล่าเราเนี่ยดูทรง มากินซาก กินหมดแล้วอย่ามาล่าฉันนะอุตส่าห์ใจดี AI เกิดวะ ขอมาก่อนแล้วกัน กัดไม่โดนวะ โอเค ต่างคนต่างอยู่นะ ฉันก็มีอาหารนายก็มีอาหาร เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน เรานี่เหลืออีก ชั่วโมงนึงนะครับจะโตได้เต็มที่นะเป็น adult แต่ยังไม่ full adult นะ ตอนนี้ก็จะ ตัวเล็กนิดนึงอ่ะ เวลาที่มี ศัตรูหรือว่าสายพันธุ์อื่นมาเห็นนะครับ จะเห็นเราตัวเล็กนิดเดียวเนี่ย เราก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งสร้างศัตรูนะ เป็นมิตรได้ก็เป็นมิตรอย่าเพิ่งปะทะเลยแล้วกัน ใจจริงอีกใจผมก็อยากกินมันนะ <laughs> เพราะว่าขี้เกียจหาอาหารนะครับ แต่ก็เราให้เขาไปแล้วเขาไม่ทำร้ายเราก็ อยู่กันแบบดีๆแล้วกัน เป็นเพื่อนบ้านกัน ผมจะนั่งฟาร์มบนนี้แหละ จะได้รู้นะครับว่ามันจะเอายังไง ตอนนี้พวกมันทำท่าทางไม่น่าไว้ใจนะครับ ทำท่าเหมือนจะล่าเรา ย่องแล้วก็จ้องมอง ผมเสียวอย่างเดียวคือ มันไม่ล่าเราแต่มันจะบอกเพื่อนที่เล่นเป็นสายพันธุ์อื่นมาฆ่าเรานะ แล้วเราก็ จะไปว่าเขาไม่ได้นะครับเราไม่รู้ไงว่าเขามีเพื่อนต่างสายพันธุ์หรือเปล่าแต่ถ้าเดินมา ต่างสายพันธุ์น่ะสมมติมีทีเล็กมีกิก้าตัวใหญ่ขึ้นมาฆ่าผมเนี่ย คือชัวร์แล้วฮะคือพวกนี้มันบอกแน่เลย เนี่ยวิ่งไปวิ่งมา ก็หวังว่ามันจะ fair play fair กับเราเนี่ย มีการเคลื่อนไหววะ มันเดินด้วยท่าเดินแปลกๆนะ มีตัวใหญ่ค่อยๆเดินทีละก้าวต่อแตะ กดเดินช้าอะไรอย่างนี้ ตัวเล็กวิ่งไปวิ่งมายังไงปรึกษากันอยู่หรือไง ผมไม่ไว้ใจมาเลยวะ ตอนนี้กด ESC ทิ้งไว้นะครับเผื่อมันมีเพื่อนต่างสายพันธุ์มาผมจะได้ออกทันทีเลยถ้ามันจะโกงนะ ถ้ามันจะโกงผมจะวาร์ปออกทันทีเลย แต่ว่า ต้องรอดูนะ มันเดินแปลกๆเนาะ แล้วก็จ้องมองเรา เฮ้ย เหมือนจะมาใกล้กันไปแล้ว ย่องด้วยย่องด้วย จะเอาแน่ๆแบบเนี้ย เราจะแซงทำเป็นกลัวมันก่อนนะ เดินหนีเดินหนี เอ้ยผมจะล่อมันติดหน้าผาดีกว่า ผมจะอ้อม แล้วก็วิ่งดันมันขึ้นไปบนหน้าผาครับ เผื่อมันโชคดี ติดก้อนหินด้านบน จะได้งับทันเพราะว่าทางนี้ผมได้เปรียบว่ะ มันหลบได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ จะเอาใช่ไหม เฮ้ยไม่โดนเฉยเลย ไอตัวหลัง จะเข้าเหรอ โดนกัดฮะผมโดนกัด หมุนไม่ได้ หมุนช้าเกิน บ้าเอ้ย มันเล็งตูดเรานะ มันจะกัดตูดให้ได้ เป็นทางเดียวที่มันจะสู้เราได้ ฉลาดเว้ย ไม่สู้บนที่แคบนะ โอเค bleeding 1.0 เรียกเพื่อนอีก มาวะ โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว บ้าเอ้ย ไม่มีจังหวะแบบฟลุกเลยเหรอวะ ขึ้นมาที่สูงนะครับ ให้มันมีมุมเข้าน้อยๆ bleeding โอ้โห มันเพิ่มนะครับถ้าเราไม่นั่ง แต่ bleed ไม่แรงอะ่ะ แต่ถ้าโดนบ่อยเกินไปก็ แรงอยู่นะ 2.8 นั่งรอเลยกัน โอเค มาตามสั่ง แต่ไม่เข้าอ่ะ มารอจังหวะเรานั่งนะ เดี๋ยวขึ้นไปให้สูงกว่าเดิม <laughs> มึงเข้ายากแน่นอนบอกเลย อย่าไม้ลองอนาคิน ข้าอยู่บนที่สูงกว่า bleed ลดแล้วเว้ย นั่งลงแล้วก็ bleed มันลดไวนะ ให้มันหายพอดีจะได้แบบไปล่ามมาแล้ว เฮ้ย มันกัดมันกัด โอ้โหมันต่อหางเลยว่ะ เราโดนอีกแล้วว่ะ บ้าเอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ มีเลือดนะครับ มันโดนกัดเหมือนกันว่ะ ตอนนี้บีดเราเท่าไหร่ 1.4 ไปไล่ไปเลยดีกว่า มันตายแน่บอกเลย อย่าให้มันได้พัก ไอ้นี่จะมาล่อจะมาเสือก จะมาช่วยเพื่อนเหรอ ไม่เอาดีกว่าวะไปล่าเพื่อนมาดีกว่าอย่าเสียเวลา แน่นั่งทำอะไร
<laughs> Yeah, boy.
จะไปไหนไล่บี้ฮะ วิ่งไม่ทันแต่ว่าเราจะวิ่งไล่มันให้มันเลือดไหลหมดตัว บอกแล้วอย่ามายุ่งกับข้า <laughs> นั่ง มอบเหรอไม่ไหวแล้วเหรอ เรียบร้อย ยังไง จะสู้ต่อไหม เฮ้ยมันร้องสามมันเท้าอ่ะ มันยังไม่จบว่ะ ขอกินก่อนนะ เฮ้ยมันมา จะเอาไอ้ตัวเล็ก เฮ้ยมันกัดตูดอีกแล้ววะ ไอ้นี่มันชอบเข้าตูด เดี๋ยวรอให้มันวิ่งเลยขึ้นมาด้านหน้าเราฮะ โอ้โหไม่มา อีกนิดนึง เฮ้ย เกือบโดนนะเมื่อกี้ บ้าเอ้ย เฮ้ยรอมันติดหินดีกว่า มาสู่ตรงหินนี่แหละ เฮ้ย ไม่โดน เว้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลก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  โอ้โห เฮ้ยตอนแหลกเราหมุนไว ใช้ความแหลกให้เป็นประโยชน์ มันต้องโดนสักนัดต้องโดนสักดอก ไอตัวแสบเรียบร้อย ตาย แล้วเราก็มาบลีดตรงที่โล่งเลยนะ 2.5 ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าหน้าแดงอยู่ มันกัดหลายรอบมันกัดโดนเราหลายรอบอะ แต่บีดไม่แรงอะ แต่เรานี่แบบ กว่าจะกัดโดนมันนี่ตั้งหลายรอบนะ แต่กัดโดนได้นี่ดอกเดียวคือไม่ไหวอะอยู่ท่า ระหว่างนี้ก็รอก่อนนะ มีไอมาเกิดด้านหลังด้วย ผมว่าผม จะตายเพราะไอเนี่ย มันร้องเดี๋ยวมีคนได้ยินแน่เลย 2.5 เหมือนเดิมนะครับยังไม่ลด เดี๋ยว bleeding มันหายแล้วผมจะไปฆ่าไอก่อนมันร้องอะ แต่ถ้าคนมาเห็นเราก็ตอนนี้เรามีอาหารเดี๋ยวก็ยกให้เขาแล้วก็หนีไปได้นะ โอ้โหมา2ตัว AI เวโลด้วย จะเยอะไปไหนเนี่ย หวังว่า AI เวโลมันจะไปกัดไอ AI ตัวนั้นนะ ให้มันฆ่ากันเอง 1.5 แล้วว่ะ รอสักครู่ อยู่อย่างหวาดระแวง มองซ้ายมองขวา อุ๊ยหายแล้วไปฆ่าไอด่วนเลย <laughs> ปิดปาก จะร้องทำไมเยอะแยะ ร้องให้คนมาฆ่าเราหรือไง อยู่ไหน AI เมื่อกี้ ทำไมเงียบไปละ ดมหารอยเท้า อ้าวไม่มีเหรอ แล้ว แสดงว่าเมื่อกี้นี่ มันหายไปเองเหรอ เฮ้ยมีรอยเท้าเล็กๆตรงนี้ รอยเท้าใครวะ ของ AI เหรอ แต่มันรอยใหญ่อยู่นะ หรือว่ารอยคนก็ไม่แน่ใจนะมุ่งลงไปที่บ่อน้ำ โอเคผมจะลงไปกินน้ำก่อนแล้วกันว่าจะลงไปตั้งนานแล้ว แต่ก่อนอื่นไปกินไอ้ตัวเล็กนั่นก่อนดีกว่า กำจัดศพ ตัวเล็กอยู่นี่ไง เฮ้ยนานๆจะมีอาหารแบบ เยอะๆแบบนี้ให้กินสักที <laughs> ไม่ต้องดิ้นรนอีกต่อไป สบายแล้วตรู ดูซิจะกินได้นานแค่ไหนเนี่ยจะหมดแล้วฮะ ไอตัวเล็กตัวนี้ แต่ตัวใหญ่น่าจะกินได้นานกว่านี้ หนังลอกกันเนี่ย ถลกหนังออกมา กินได้สะใจมาก หมดเรียบร้อยนะ ไม่มีการทิ้งซากให้เลยเหรอ มีไหม ไม่มีนะครับ แต่ถึงมีก็ กินไม่ได้อยู่ดีนะครับ ทีเล็กไม่กินซาก กินให้เต็มก่อนเลยเดี๋ยวคนอื่นมาเจอซากเราอะแล้วมัน มาแอบกิน ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะ หมดไวเหมือนกันนะ หนังก็เริ่มลอกแล้ว โอเคตอนนี้อิ่มแล้วนะครับลงไปที่บ่อน้ำเพื่อไปกินน้ำดีกว่าแล้วก็จะกลับขึ้นมา นอนพักที่นี่แหละ หวังว่าคืนนี้จะไม่มีใครมา ยุ่งกับเราเนี่ย ก็น่าจะ ผ่านคืนนี้ผมก็อาจจะโตได้ เดินชิลมากไม่ต้องย่องแล้วมั้ง ผมว่าไม่มีใครหรอกเพราะว่า ยูท่ามันมาจากที่นี่นะครับ มันก็อาจจะไม่มีอาหารมันถึงต้องย้ายขึ้นไป หาผมด้านบน น่าจะปลอดภัยอยู่นะ รีบกระดกน้ำแล้วก็ขึ้นไปโดยไว อย่า ชะล่าใจนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไหนว่าที่ที่เรานอนเมื่อกี้ ตรงนี้มีหญ้า ในตรงนี้หรือเปล่า มันก็คงมีแค่ ที่เดียวนะครับ ที่เป็นเนินเมื่อกี้อ่ะที่เราหลบยูท่า ตรงนี้แหละ ก็ถ้าเกิดว่ามีศัตรูมานะครับเราจะรู้ทันทีจากด้านหน้านะไม่ต้องระวังหลังให้แบบ ให้เหนื่อยนะ ตอนนี้ก็รอนะครับอีกประมาณ น่าจะเช้านะตอนนี้ 95% แล้ว หน้าเช้าเราก็จะโต เฮ้ย99กะผิดนิดนึง <laughs> น่าจะอีกประมาณสัก15นาทีนะครับเราจะโตเต็มที่ เป็น adult เริ่มต้นนะยังไม่ full adult ตัวใหญ่กว่านี้นิดนึง ตรงนี้มีอาหารนะครับ มี2ตัวเลย double อาหาร อาหารมาเสิร์ฟ ได้ยินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ไม่กล้าเดิน ยังไม่หิวมาก เมื่อคืนนี้ฝนตกด้วยนะทำให้ทีเล็กผมไม่ค่อยหิวน้ำนะครับโคตรแจ่ม รู้สึกว่าดวงจะเข้าข้างนะ วันนี้น่าจะเป็นวันดีวันตาย <laughs> ไม่ใช่นะเราต้องรอดให้ได้ ต้องโตแล้วก็มีลูกให้ได้ กลับไปกินอาหารเช้าเลยดีกว่านะครับ เมื่อกี้กินขนมขบเคี้ยวไป อาหารหลักของเราหวังว่าจะยังไม่หมดนะ เจ้ายูท่าตัวนั้น นี่ไงล่ะ ยังเหลืออยู่เลยนะครับ ตอนนี้หนังลอกเยอะมาก ใกล้จะหมดแล้ว น่าจะหมดเลยครับรอบนี้ กินให้อิ่มนะลูกจะได้โตไวๆ ไปสืบเชื้อ <laughs> หมดแล้ว แล้วก็ลงไปกินน้ำดีกว่านะครับ กินตอนเช้า สบายใจกว่ากินตอนกลางคืน 0.993 รอสักพัก กะเวลาผิดนึกว่าเช้าจะโตพอดี เดี๋ยวเราจะสำรวจ ด้านล่างได้แล้วกัน ไม่ได้เดินนานละ ด้านล่างก็อาจจะมีใครซ่อนอยู่ เพราะว่าเมื่อคืนแล้วก็ไม่ได้ลงไปเลยหลังจากกินน้ำ อาจจะมีใครมาฟาร์ม หวังว่าจะเจอสักตัวนะ ถ้าเจอตัวใหญ่ตอนนี้เราก็วิ่งหนีได้ทันนะครับเพราะว่าเรา ยังไม่โตมากยังวิ่งไวอยู่ stamina ก็ รีเองได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทีเร็กมันโตเต็มที่นะเป็น adult เมื่อไหร่นะ stamina จะไม่รีเองนะครับ นั่นถึงว่าทำไมทีเร็กมันถึงเป็นสายบวก เพราะมันวิ่งหนีใครไม่ทันนะมันต้องบวก <laughs> โอเค กินน้ำ รู้สึกว่าป่านี้จะค่อนข้างเงียบนะครับ เป็นจุดที่แบบ ส่วนตัวส่วนตัว แต่ก็เสี่ยงตีน <laughs> มันอาจจะเงียบเพราะว่าไม่มีคนร้องนะอาจจะมีคนซุ่มรอดัก เราจะขึ้นตรงนี้ดีกว่า ดมกลิ่นดูสิ มีใครไหม มีรอยเท้ามากินน้ำหรือเปล่า ไม่มีรอยเท้าสีทอง งั้นก็แสดงว่าไม่มีใครมา995แล้วเว้ย ใจร้อนว่ะ เปิดดูบ่อยนะช่วงนี้ อยากโตไวๆ ถ้าเจอใครด้านล่างนี่มาไล่เรานะจะกดโตใส่เลย <laughs> มองดีๆนะครับ ตามพุ่มไม้ อาจมีคนซ่อนอยู่ ตอนนี้ก็สำรวจแบบหยาบๆไปก่อนนะ ถ้าเจอก็โชคดีไป ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ายังอิ่มอยู่ ตามพุ่มไม้ ยังไม่เห็นมีนะครับ คิดว่าถ้ามันซ่อนนะ มันน่าจะซ่อนตรงแบบ ด้านบนเขานะ บริเวณนี้ไม่น่าจะซ่อนหรอก ใต้ต้นไม้ไม่มี เหมือนมาหาเห็ดเนาะ <laughs> เท่าที่ดูแล้วนะครับ ก็ไม่น่ามีเนาะ ดูแบบหยาบๆนะครับ ดูแบบผ่านๆไป AI ก็ไม่เกิดเลยนะ หรืออาจจะไม่มีจริงๆ หรืออาจจะเอาอีกแล้ว AI อาจจะไม่เกิด นานๆมันจะเกิดทีนะครับ บางทีมันแกล้งเรา เราจะขึ้นไปที่ด้านบนนะ ด้านบนมีที่หลบซ่อน หลายที่นะ เดินดูสุ่มๆไป เผื่อบางทีมีคนนั่งฟาร์ม จะได้ง่ำมัน ไหนดมดูซิ มีรอยตีนไหม ไม่เจอรอยเท้า หรือว่ามันนั่งกันบนภูเขาวะ แต่ก็มันขึ้นไปได้นะ แต่ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ หาตามพื้นดินนี่แหละ ไม่เจอไม่ไรฮะ ไม่ซีเรียส ขึ้นมาสูงมากนะครับ ด้านหน้ามีทางไปต่อ อ้าวติด จะมีใครไหมเอ่ยแถวนี้ ดมดูอีกรอบนะ ยังไม่เจอรอยเท้า แต่ว่าอยากเข้าไปดูด้านในอีกนะ เผื่อบางทีมันแบบ เข้ามาซุ่มข้างในเลยไง อยู่ข้างบน สุดแมปอะไรอย่างนี้ สูงมากเลย ไม่เคยขึ้นมาสูงถึงนี่เลยนะ ปกติเนี่ย เฮ้ย พุ่มนี้น่าซ่อนว่ะ มีใครไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรเลย ยังไปได้ต่อนะ เดินสำรวจไป ถ้าเจอนี่จะโชคดีมาก ยังคงเงียบ เคว้งคว้าง ไร้รอยเท้า แสดงว่าน่าจะมีใครแล้วแหละ โอเค ขึ้นมาสุดแล้วนะครับ ไม่มีใครแล้ว ตอนนี้ผมน่าจะเป็นอดัลได้แล้วนะครับ โอเค 1.0 เราจะแปลงร่างกันที่นี่เลย โอเค มุมนี้น่าจะได้อยู่นะ เห็นหน้าชัด จะดูความเปลี่ยนแปลงนะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็รอนะครับ ได้แล้วนะครับ เห็นชิน ป้าบเขาให้ โอ้โห เป็น T-Rex ตัวเต็มวัยนะครับ อดัลระยะแรก ตอนนี้ก็จะมีหน้าตาที่ดุขึ้น ตัวอ้วนขึ้น และก็สูงขึ้นนิดนึงนะครับ โคตรเท่ สีก็สวยด้วย ก็เราต้องฟาร์มนะครับ ตอนนี้ 0.8 ต้องฟาร์มอีกประมาณ 1.7 ชั่วโมง เราจะโตเต็มที่ ช่วงนี้สำหรับผมนะครับ มันโตกว่าเมื่อกี้ก็จริงนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันจะอ่อนแอกว่าตัวเมื่อกี้ ถ้าผมเป็นยูท่านะ ผมเลือกล่าตัวเนี้ย อดัลระยะเริ่มต้นเนี่ย ดีกว่าล่าพวกซับ เพราะว่าพวกซับเนี่ยมันไวนะครับ แบบที่ผมไล่ยูท่าสู้ยูท่า คือมันไวมันพลิกตัวเก่งกว่า แต่ถ้าเป็นอดัลแบบเนี้ย ที่เล็กอดัลแบบเนี้ยมันจะหมุนตัวช้ากว่านะฮะ ทำให้แบบค่อนข้างเสียเปรียบพวกที่ไวๆนะ เป็นเวลาที่ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันช่วงนี้ ต้องระวังตัวนะครับ สวิน่าก็ไม่ขึ้น วิ่งก็ช้า มีใครมาหรือยังตอนนี้ เริ่มจะหิวแล้วเนี่ย อาหารลดช้ากว่าเดิมนะครับ แต่ต้องการอาหารมากขึ้น เหลือแค่นี้ก็อย่าชะล่าใจนะ อาหารเนี่ย ต้องหาเรื่อยๆนะครับ ทีเร็กมัน ค่อนข้างกินจุ กินจุแล้วขึ้นช้าด้วยนะ ต้องได้อาหารพวกตัวใหญ่นะ โอเค ถ้างั้นก็วันนี้ผมจะขอปิดคลิปไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เราจะมาต่อกัน part หน้านะครับ ก็วันนี้ทำสำเร็จแล้วนะครับ ได้เป็นทีเร็กตัวเต็มวัย part หน้านะครับ เราจะมาสานต่อให้มันเป็น full adult เป็นโตเต็มที่ให้ได้นะครับ ให้มันตัวใหญ่ สวัสดีถ้าหากใครชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วย วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่นะครับ
The resurrected.